สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มีจะพามากิน ปิ้งหนู ปิ้งปลาทูพี่น้อง แล้วก็แจ่วบักกอกจ้า แล้วก็ไอ้นึ่งเห็ด มื้อนี้จะนั่งกินข้างหน้าเล้าไก่พี่น้องจ้า นั่งมันข้างหน้าเล้าไก่นี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศแบบว่าจั่งใดอะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ มันเป็นแบบว่าอบๆอ้าวๆพี่น้องเอ้ย เมนูแซ่บคักพี่น้องจ้า ไอ้หน้านี้มีบักกอกมาแต่ไสแม่นบ่จ้าพี่น้อง บักกอกอันนี้ก็คือว่าเอเก็บไว้พี่น้อง เอใส่ในช่องฟรีซไว้ พอใส่ในช่องฟรีซเอก็เอามาละลายในน้ำพี่น้องเอ้ย เอเก็บได้ประมาณสิบกว่าลูกพี่น้อง เอาใส่ไว้ โอ้ ได้กินหลายพี่น้อง บ่ยุ่งบ่ยากจ้ะ ใส่ช่องฟรีซ เฮาอยากกินยามใดเฮาก็มาละลายน้ำ คิดอยากปิ้งหนู ปิ้งปลาทูกับแจ่วบักกอก เอาข้าวเหนียวจ้ำพี่น้อง เมื่อวานนี้ โอ้ย ไปซื้อเห็ดมาเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเห็ด ซื้อปลาทู ซื้อผัก ซื้อหยังมาพี่น้องเอ้ย คิดอยากแจ่วบักกอก ปิ้งหนู ปิ้งปลาทูพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแบบกระเจี๊ยบเด้อจ้า กระเจี๊ยบเอาเอาไปนึ่งใส่กับเห็ดนี่ล่ะจ้า โอ้ นึ่งเห็ดเนี่ยเอก็สิใส่เป็นแบบใส่ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสพี่น้อง แล้วก็ใส่ไอ้ผักอีตู่ขยำขยำขยำให้เข้ากันพี่น้องเอ้ยแซ่บแรงบ่ได้กินนานแล้วพี่น้องนึ่งเห็ด เข้ากันคักกับแจ่วบักกอกพี่น้องเอ้ย ปิ้งหนูหมู่เนี่ยก็เข้ากันพี่น้องเมนูมื้อนี้โอ้ยเมนูอีสานบ้านเฮาแซ่บคักพี่น้อง กับข้าวบ่มีหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องจ๋าก็มีส่ำนี้อะจ้ะส่ำนี้ก็โอ้ยแซ่บคักแล้วพี่น้องจ๋าอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องแซ่บกินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ยสุดยอดแล้วจ้ะบรรยากาศธรรมชาติอีก เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามากินนำกันเด้อนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำแจ่วบักกอกนี่ก็ก็แซ่บคักแล้วเด้อพี่น้องแจ่วบักกอกแหมแจ่วพริกป่นบักกอกเนี่ยโอ้ยเป็นอิหยังที่เอมักกินคักพี่น้องจ้ำกับข้าวเหนียวนึ่งเสร็จใหม่ๆก็ก็แซ่บเดะบ่ต้องมีกับข้าวบ่ต้องมีหยังเอก็ว่าแซ่บแล้วสุดยอดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ำนำกันเด้อพี่น้องจ๋ากระติบข้าวเหนียวก็บ่ต้องแบกมาจ้ะมากินนำเอนี่ล่ะมีปิ้งหนู หนูโตบ่ใหญ่ดอกจ้ะพี่น้องจ๋าได้โตน้อยๆมื้อนี้หาได้โตน้อยๆจ้ะนี่บ่ได้ซื้อเด้อจ้ะหนูอันนี้คือหาได้จ้ะโตน้อยๆ <laughs> อย่างอื่นซื้อจ้ะบักกอกก็บ่ได้ซื้อพี่น้องซื้อแค่ผักเห็ดแล้วก็ปลาทูส่ำนั้นน่ะจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยเมนูแซ่บๆบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บ้านไผเป็นคือเอบ่จ้า สองมื้อติดแล้ว ตั้งแต่มื้อวาน มื้อนี้ครึ้ม บ่มีแดดเด้พี่น้อง มันสิแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ว แต่ว่ามันอบมันร้อนเด้พี่น้อง มันสิเป็นแบบว่าบรรยากาศอบอ้าวอบอ้าวคือฝนจะตก
ปลาทูก็มันมันพี่น้อง มันแซ่บพี่น้อง บ่อยากทอดพี่น้อง ก็เลยเอาไปปิ้ง ไอ้ช่วงนี้ของดน้ำมันนิดนึงจ้ะพี่น้องจ๋า กินน้ำมันหลายแล้วแบบ เอเป็นกรดไหลย้อน เป็นโรคกระเพาะ กินน้ำมันแล้วเอรู้สึกแบบว่าเอจะแบบว่าแน่นในท้อง อืดท้องพี่น้อง เอก็เลยแบบงดน้ำมันนิดนึงจ้า ก็เลยเอาไปปิ้งดีกว่า กินของปิ้ง ของต้มจั่งซี้ดีกว่าจ้า ก็เลยแบบว่างดน้ำมัน กินน้ำมันหลายแบบรู้สึกบ่ค่อยสบายในท้องอะจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นทั้งโรคกระเพาะ โรคกรดไหลย้อนอะเนาะ กินพริกหลาย โอ้ย บ่ไหวบ่ไหวพี่น้อง ต้องงดของพวกมันมันเผ็ดเผ็ดจักหน่อยอยู่ แต่ว่าก็กินอยู่ บ่กินพริกนี่กินข้าวบ่แซ่บอีหลีพี่น้อง มันก็ต้องมีแบบว่าความเผ็ดแหน่ มันถึงจะกินข้าวแซ่บ คันกินแต่รสจืดจืดจั่งซี้พี่น้องบ่แซ่บดอก เอเคยแบบว่ากินแต่รสจืดจืดแล้วบ่แซ่บ พริกเนี่ยเขาว่ามันเพิ่มความแซ่บให้อาหาร มันแม่นอีหลีพี่น้อง ขาดพริกบ่ได้อีหลีแบบ โอ้ย แบบว่ากินพริกแล้วมันเจริญอาหารพี่น้อง เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ กินข้าวบ่แซ่บเราก็บ่มีแรงเฮ็ดการเฮ็ดงานเดะ เจี๊ยบเราเอาไป อั่น นึ่งเอาไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเหนียวตุ้ยตุ้ยจั่งซี้อะจ้ะพี่น้องจ๋า มีประโยชน์มากจ้ะกระเจี๊ยบเนี่ย เอจะบอกเลย เอจะแบบมักกินพี่น้อง แบบกินสดก็แซ่บ กินต้มก็แซ่บ กินสดมันก็สิบ่ได้เหนียวแบบนี้อะเนาะ ถ้าแบบว่าเราเอาไปต้มไปนึ่งจั่งซี้ มันก็สิเป็นแบบว่าเหนียวยืดยืดนิดนึงจ้ะ แต่มันก็มีประโยชน์จ้ะ แลงเนี่ยพี่น้องเอาไปนึ่งใส่แบบที่เอเฮ็ดอะจ้ะ ใส่ผักอีตู่แบบ แบบว่าเอาไปนึ่งใส่หวดใส่หยังอะจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลี นึ่งใส่ผักอีตู่เอามาจ้ำแจ่วเนี่ยพี่น้องก็แซ่บเดะ เห็ดอะส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ไผเบื่อเมนูแกง เมนู อั่น เอาหมกอิหยัง เห็ดหมกอิหยังจั่งซี้ เราก็เอามานึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า สามารถดัดแปลงได้เมนูแบบ เรามักเฮ็ดหยังเราก็เอามาดัดมาแปลงเนาะ เจี๊ยบเอามาจ้ำไอ้น้ำพริกบักกอกพี่น้อง โอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง แบบเมนูง่ายง่าย เมนูแบบเพื่อสุขภาพเนาะ มันมีประโยชน์ดีแน่จ้าพี่น้องจ้า อิ่มแล้วจ้า ท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า